ผ่านพ้นไปด้วยดีนะครับสำหรับแคมเปญยิ่งใหญ่แห่งปีท้าไม่ทิ้งกับกาแฟเขาช่องซีซั่นสองเก็บแยกแลกดื่มซึ่งในครั้งนี้ทางเขาช่องได้ชวนให้นักร้องสาวสุดฮอตที่มาพร้อมลีลาท่าเต้นที่ไม่เหมือนใครลำไยไหทองคำมาร่วมภารกิจพิเศษกับการทำเก้าอี้สวนสาธารณะกลางแจ้งแถมงานนี้ได้หนุ่มอารมณ์ขันอย่างคุณคิงก่อนบ่ายมาร่วมแจมซึ่งกิจกรรมในครั้งนี้ก็เต็มไปด้วยความสนุกสนานแต่เมื่อถึงเวลาที่ต้องลงมือทำเก้าอี้น้องลำไยไหทองคำก็ตั้งใจสุดๆทั้งที่ไม่เคยทำงานแบบนี้มาก่อนและเมื่อได้เก้าอี้สวนสาธารณะที่แปลกตาไม่เหมือนใครครบทั้งห้าตัวเป็นที่เรียบร้อยก็ได้เดินทางไปส่งมอบให้กับทางสวนจตุจักรเพื่อให้ผู้คนที่เข้ามาใช้บริการภายในสวนจตุจักรได้นั่งพักผ่อนหย่อนใจกันแล้วครับ
ผมมาใช้บริการออกกำลังกายสวนจตุจักรเป็นประจำครับ เวลาเหนื่อยๆก็มีเก้าอี้สนามมานั่งให้พัก ใช้บริการครับ
เก้าอี้สวยมากๆ เป็นการลดขยะที่ดีมากๆเลยครับ
เวลาเหนื่อยเราก็ได้เก้าอี้ได้นั่งพักผ่อนก็ต้องขอบคุณเขาช่องกับน้องลำไยนะคะ ที่ได้มอบเก้าอี้นั่งพักผ่อนให้กับทางสวนจตุจักรของเราค่ะ
เพื่อให้ทุกคนหันมาสนใจเรื่องสิ่งแวดล้อมมากขึ้นเขาช่องจึงได้เดินหน้าสานต่อแคมเปญท้าไม่ทิ้งกับกาแฟเขาช่องซีซั่นสองซึ่งเก้าอี้สวนสาธารณะที่ช่วยกันทำในครั้งนี้มีความพิเศษเพราะผลิตจากซองผลิตภัณฑ์เหลือใช้จากการผลิตและซองผลิตภัณฑ์ที่ทางบ้านส่งมาร่วมรักโลกกับพวกเราซึ่งถือเป็นการนำวัสดุที่ไม่ใช้แล้วกลับมาทำให้เกิดประโยชน์อีกครั้งเป็นเก้าอี้ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมแถมยังสร้างประโยชน์ให้กับสังคมและผู้คนได้อีกทางหนึ่งด้วยแหละครับ